วันนี้ค่ะลูกค้าได้นำเครื่องอัดเม็ดและวัตถุดิบที่ลูกค้านะคะ อัดเม็ดเป็นประจำมาให้ทางบริษัทค่ะ ได้ปรับให้นะคะ จากวิดีโอนะคะเป็นวัตถุดิบที่ลูกค้าเตรียมมาค่ะ ทางช่างแจ้งว่าอาจจะแห้งจนเกินไป ทางช่างเลยได้ผสมน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้อัดเม็ดได้ง่ายขึ้นค่ะ และอัดเม็ดได้ไวขึ้นนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มอัดเม็ดกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องปรับน็อตทั้ง สาม จุดค่ะ เพื่อให้ชุดจานรังผึ้งและลูกกลิ้งนะคะ ชิดเสมอแน่นพอดีกันค่ะ เมื่อปรับจนเป็นเม็ดแล้วนะคะ ก็สามารถนำวัตถุดิบค่ะ อัดเม็ดต่อเนื่องได้เลยนะคะ วัตถุดิบที่ลูกค้าเตรียมมาค่ะ อัดเม็ดได้สวยมากๆนะคะ วัตถุดิบที่อัดแล้วไม่เป็นเม็ดนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับวัตถุดิบเพิ่มเติมได้ เพื่อให้อัดเม็ดได้ดีขึ้น อัดเม็ดได้เป็นเม็ดที่สวยมากขึ้นนะคะ
นำวัตถุดิบที่ผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ มาอัดกันเลยค่ะ อัดเม็ดได้ดีมากๆนะคะ การผสมน้ำทำให้จับตัวได้ง่ายขึ้น อัดเม็ดได้ดีขึ้นเลยค่ะ
คุณลูกค้าท่านใดต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ ทางเรานะคะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ